สวัสดีค่ะ พี่นีสาวอุดรคนโก้ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ พี่เขยเพิ่นหาคนมาลากรถไปบ้านพี่นีเนาะ แฟนพี่นีเพิ่นอยากได้รถคันนี้ Datsun ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นสิเอาไปแต่งใหม่ เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดใหม่เป็นรถโบราณ เพราะว่ารถ Datsun นี่สิบ่ค่อยมีแล้วเด้ ซุมื้อนี้เนาะ เหลืออยู่บ่หลายค่ะ อยู่ในประเทศไทย บัดเพิ่นอยากเฮ็ดไว้ถ้าเบิ่งซื่อๆดอก เพิ่นก็เอาของน้องเขยของพี่นีเนาะ สิเอาไปทำสี เฮ็ดอันนั้นอันนี้ใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เพิ่นเจ้าของรถเพิ่นเอามาจอดไว้โดนแล้วค่ะ เป็น 10 ปีแล้วละมั้ง เพิ่นจอดไว้นี่ พี่นีก็เลยอยากได้เอาไปทำสีใหม่ แฟนพี่นีล่ะอยากได้ พี่นีก็บ่ปานใดดอก แต่ว่าแฟนพี่นีเพิ่นอยากได้ เพิ่นว่ารถรุ่นนี้หายากหั้นนะ เพิ่นเลยอยากเอาไปเฮ็ดใหม่ แล้วก็เอาไปไว้ถ้าเบิ่งซื่อๆดอกจ้ะ ก็สิได้ใช้เงินหลายหลายหลายบาทเติบอยู่เนาะ พี่นีว่าเดะนี่ เพราะว่ามันฮ้างเบิด <laughs> มันรถเก่าคักเก่าแน่ เพิ่นจอดไว้เป็น 10 กว่าปีแล้วเนาะค่ะเนาะ ลากก็บ่แม่นว่าลากได้ง่ายๆเด้ FC ค่ะ เพราะว่ารถอีเขียวคันนี้บ่มีลมเลย บ่มีลมทั้งสี่ล้อเลย ก็เลยยาก ยากในการลากเนาะค่ะเนาะ ก็ใช้หลายชั่วโมงอยู่ค่ะ สั่วสิถึงบ้านก็ต้องได้เทิงรถเทิงคนซอยยูกจนถึงบ้านพี่นีก็ประมาณเกือบกิโลเมตรค่ะ FC ค่ะ ก็โดนอยู่จ้ะ
บ่ ตะไคร้ตะน้อม เพิ่นปลูกไว้ เพิ่นสิคาดเอาหญ้า นี่ล้อหน้านั่น นั่นล้อหน้านั่น
ล้อหน้ามันเป็นอันพักอยู่ติ
อ๋อ ล้อหน้ามันเป็นหลุมนั่น
ย้านสลิงนั่นแหล้ว
มาทางพี้เฮา
มา เพิ่นห่วง เพิ่นฮักของเพิ่นหลาย มาแล้ว สิเบิด 2-3 แสนอยู่เด้อ
เฮ็ดนำสิคนคนตัว
เฮ็ดนำเบิดซุหม่อง เพราะว่าผู้ใดเป็นช่างสี ผู้ใดเป็นช่าง
เฮ็ดรถเป็นอยู่
ไม่ยากดอกว่าแต่มีเงิน
นั่นล่ะ แม่นสิไปหั่นล่ะ บ่ได้ เอ้ย เอารถออกจากอู่ให้แล้ว
เอาออกเด้อ
เนี่ย สารพงษ์ก็ 63
บาด 71
73 เขาบอกครับเรา
บ่
เออ
73
แม่น 71 เด้อ 73 นี่สรพงษ์
ไห้นำลาวแหม เสียใจแฮง
พระเอกเก่าเนาะ
โอ้ย มักกะดอกกะเดี้ย
เออ แต่เป็นหมู่เขาก็ไปเบิ่งกะเล่าแล้วนะ แสดงหนัง
ตำหัวมันเลยเตา
บอกเลขนี่ล่ะ
ซื้อรถ
เลขสิออกหรอก
ไปทะเบียนนั่นล่ะ ซื้อรถ
ซื้อ 40 บ่ 340 บ่
เขาซื้อ ถือเที่ยนึงเหรอเนี่ย
บ่
แป้งใส่หั่น มันค่าอันนั้นค่าปูน ค่าปูน ให้รถเขาแฮงดี ไปอยู่มาเหี่ยวใส่รถเขา บอกเตาเมียนมึงเด้
พ่อใหญ่อีหยังที่ว่าเราตายไหม
เพิ่นอยากได้อยู่มันติ
ลูกเรา อันลูกเรายายทองคำแหม
เออ เออ เออ
พ่อใหญ่สายบ่หือ
แม่น เอาคนเสือไปหยัง
เอ้า เขาก็ได้รถพ่อเขาเนาะ
แต่มันสิหัวติ
จับเสียก็บ่ใส่
เบิ่งมันบ่เฮ็ดซอยเขา
หายาโทษนามาทาให้มันเซา จะบ่ใส่รองเท้าให้ลูกแน่
เขาไปด้วย อ้าว ลาพี่ว่าผู้รัก ไปเขาแล้วพี่อ้วน
ล้อบ่บิด ล้อมันบิดโพด
ขับล้อแฮงโพด
เนาะ ล้อมันบิดโพดนี่
ดึงตรงก็ได้ มันยังสิขึ้น คันบ่ตรงบ่ขึ้น สิดึงเลี้ยวเลยบ่ขึ้น
เพิ่นมาอยู่บ่คันเนาะก็บ่ว่า
เออ บ่ขอเพิ่นเว้ย
Tu veux pas les laver, laisse devant. Non? ฮะ น้ำ
จ้า พี่นีสาวอุดรคนโก้ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ คลิปละคำ รถภาษาฝรั่งเศสว่า voiture ค่ะพี่น้องค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านด้วยความทุลักทุเลค่ะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ